โปรแกรม Subscription นะคะ ก็คือโปรแกรมสุขภาพรายเดือน สั่งซื้อครั้งเดียวจัดส่งให้ทุกเดือนเลยค่ะ สินค้าของ ULife มีทั้งผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ผลิตภัณฑ์กลุ่มดูแลความงามของใช้ในบ้าน แล้วก็ดูแลช่องปาก ผลิตภัณฑ์หลากหลายมากๆเลยค่ะ คนเราเนี่ยก็อยากที่จะเป็นคนที่มีสุขภาพดีไปยาวๆ ถูกไหมคะ ทั้งความงามทั้งสุขภาพที่ดี เราจะต้องใช้สินค้าจนกระทั่งเกิดผลลัพธ์ การที่จะเกิดผลลัพธ์ได้เนี่ยมันจะต้องใช้สินค้าอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างผลลัพธ์ส่วนใหญ่คนเราเนี่ยใช้บ้างไม่ใช้บ้างกินบ้างไม่กินบ้างผลลัพธ์ก็ไม่เกิด เพราะฉะนั้นเนี่ยโปรแกรม Subscription นี่แหละค่ะ ที่จะช่วยให้เราเนี่ยรับประทานอาหารเสริมใช้สินค้านะคะ อย่างต่อเนื่องจนเกิดผลลัพธ์จริงๆ แบรนด์ ULife เนี่ยเราต้องการดูแลผู้บริโภคอย่างจริงจังนะคะ เราใส่ใจ Your Life มากๆนะคะ อยากให้ทุกคนมีสุขภาพดีแข็งแรงไปนานๆค่ะ ทานไม่หมดใช้ไม่ทันไม่ต้องห่วงเลยค่ะ สามารถเปลี่ยนเป็นสินค้าอย่างอื่นได้นะคะ เปลี่ยนได้ตลอดเวลาค่ะ เปลี่ยนได้ทุกเดือนค่ะ จริงๆไม่ได้อยากให้ยกเลิกนะ แต่ถ้าจะยกเลิกจริงๆก็ยกเลิกได้ค่ะ ไม่มีค่าธรรมเนียมในการยกเลิกนะคะ ยกเลิกฟรีค่ะ สบายใจได้ บอกเลยว่าเป็นโปรแกรมที่สุดๆคุ้มมากๆเลยค่ะ พอตั้งแต่นาทีแรกที่สมัครจะลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทันที แล้วก็สั่งซื้อต่อเนื่อง สาม เดือนนะคะ ในเดือนที่ สี่ จะได้อัปเกรดขึ้นเป็นลูกค้า วี วี ไอ พี ค่ะ รับส่วนลดเพิ่มเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้นนะคะ ก็สามารถแลกรับของขวัญฟรีได้ทุกทุกสามเดือนด้วยนะคะ จัดส่งก็ฟรีสิ่งสำคัญนะคะ เราไม่ต้องคอยจำ ถ้าสั่งซื้อไว้ครั้งหนึ่งเนี่ยในทุกๆเดือนเราจะจัดส่งให้นะคะ มาสุขภาพดีด้วยกันกับโปรแกรม ULife Subscription ค่ะ